ไม่น่าเชื่อพี่อาร์มเห็นกันอยู่แล้ว
พี่น้องสาม
มาแล้วมาแล้ว
อีหล่าบ่น่าเชื่อว่าพี่อาร์มจะเป็นคนแบบนี้ ฝากไปถึงพี่อาร์มด้วยนะครับ
อยู่ไกล
ทำไมเป็นคนแบบนี้
ยังระเบียดโอ๊ยยังตอดโอ๊ยยังตอด
โอ้ยพ่อแม่
โอ้เกือบไม่ตอดเด่นดง
นี่เลยต้องเข่าไหม
มันขอบคุณเรื่องของ
อ้าว
ใช่ไหม
เนี่ยตั้งแต่มาอยู่ตั้งแต่มาน้ำสายหน่อยก็เริ่มเห็นพอการใจใส่รองเท้า โอ้โกโพด
รองเท้าเขาดูมัน
ปานคนอายุสิบแปดไหม
มันรองเท้าเขาดูมัน
มันมันหลุมมันเยอะไงหลุมเยอะเยอะ
รอโพด
วัดที่แต่หลวงพ่อ
พุ่งแม่เห็นหมูเด้งเวลาบอล
โอ้หมูเด้งวะ
ขืนจอยเอลดีบอสทางนั้น
เฮ้ย
มามาหมูเด้งหมูเด้งแม่ไป
ไอ้เดี๋ยวไอ้อันนี้แมนแมนเมลอนป่ะครับนี่
แม่นจ้ะ
โอ้เมลอนตัวจริง
ให้พ่อรอสักวันมันได้เด็กเยอะ
ไปเต้นท่าแม่หลัน
ไหนพอกันใช่
ท่าจกนมไหม
ได้ได้เต้นเมลอนยังไง
วันนี้สาวมหาลัยเยอะ
ใช่ใช่
นี่
อากาศดี
โอ้ยเขาบอกผู้สาวพอดีละโลกเปลี่ยนไป
เดี๋ยวพ่อก็จะไปแล้วจบคลิปนี้พ่อก็จะไปแล้ว
ไปไหน
เอ้าสาวมาหาแล้ว
กูอย่ามาผู้สาวสอนเจ้าเนื้อเจ้าเมียพอ
ผมยาวเลย
สาวมหาลัย
สาวผมดกผมต่
ตอนนี้ก็ตอนนี้เขาอยู่วัดอยู่ตอนนี้สาว
เรียกตัววันนี้
จำศีลบ่ครับ
จำสิ จบคลิปนี้ก็จะไปแล้ว ไปโหลดคลิป เดี๋ยวไปโหลดคลิปอยู่นู่น เดี๋ยวมาอีก เมื่อคืนนี่
คือขยันยังเนี่ย
อุ้งอิงเซ็กข้าวแล้ว นอนเรียนตัวหน้าสั่นตื่นขึ้นมาตีสี่แม่
วายุพอการใส่หายไปไหน
เออคอย
พอการใช้มันนี่มี
ตื่นขึ้นมาตีสี่เจ้าก็บอกไปปลุก
ข้าวแล้วพ่ออะไรรถมันมา
แม่ไม่ไลฟ์สดไลฟ์สดให้ลูกสาวเสร็จแล้วก็นอน
จากองศา
ตื่นขึ้นมา
เด้อวันนี้เด้อ
ตอนขึ้นมาตื่นขึ้นมาตีสี่สิบนาทีแม่เขาเขาเลิกมืดหรือเปล่าแน่ไปแน่มา ออกไปท่านเตยล่าพอดี
นอนอีกเด้อวันนี้เด้อ
บ่นอนมือนี่บ่นอนใส่เกือบเตรียมพร้อมแล้ว
ใส่เกือบไม่บยังตกหลุมนะ
อ่ะต่อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
เจ็บขาโค้งให้
เดี๋ยวมานะไปโหลดคลิปก่อน
ไปแล้วนะมาแล้ว
เอาแล้วเอาเนี่ยก็ไปไปไป
แม่งหลายมันนี่คือแม่งหลาย
แม่งหลายแม่ง
มันอยู่ไกลปลาบ่
เริ่มหนาวแล้วมันเริ่ม
แม่นบ่
เริ่มหนาว
ว่าแม่นมันอยู่ไกลหนองไกลปลา
ใครไลฟ์สดพี่มาหาครับเดี๋ยวพี่มาหาไลฟ์สดตอน check sound ให้เบิ่งเนาะพี่น้อง
อ๋อแมนแมน
พี่มาหา standby อยู่ข้างหน้าแล้วครับ โอ้สิบองศาเลยเหรอครับ นอร์เวย์อ่าสิบองศา
บ้านในใช้ว่าบ้านเท่าหนาวเดียว
นอร์เวย์สิบองศาอ่าดูแลสุขภาพด้วยละกันครับ
คืนที่กาฬสินธุ์ก็เย็นๆอยู่เลย
เย็นจอยๆไหม
เย็นจอยๆนอน
อ๋อ
ปิดแอร์เลย
วันนี้ทำแต่งงานเห็นหน้าลูกสาว
ฮอนเอามากเลยอ่ะเอาเป็นคนที่ไหนเนี่ยทำไมพูดแบบนี้
แม่เปลี่ยน
กลางกทม
อ๋อ
สวัสดีครับ เสี่ยอาร์มครับ จะมาตอนไหนครับ
อ้าวเสี่ยอาร์มคุณจะมาตอนไหนอีหลาถามหาแล้ว
อ่าอีหลามาตอนไหน มาอีหลาอีหลาตามมาแล้วมาตอนไหน เสี่ยอาร์มมาตอนไหนครับอีหลาเสื้อสวยแท้มาสันเสี่ยอาร์ม
เออเสี่ยอาร์มบอกว่าอีหลาเสื้อสวย
เอามาอีกก็ยี่สิบตัวนะ
เอามาอีกยี่สิบ
อ้าว
เสี่ยอาร์มมา
เสี่ยอาร์มพอมีเยอะยี่สิบตัวเด้อ
เอามาให้ทีมงานน้ำแหน่แอดมินใส่น้ำแหน่
อ๋อแอดมินอยากได้ปะนี่
เอออยากได้คือกันเด้
เมื่อวานงอน้อยสิให้เด้
บอกพี่อาร์มแล้ว พี่อาร์มบอกว่าเดี๋ยวเอามาให้
ล็อตสองล็อตสอง
ไปได้ละน้องไปได้ละ
ครับแอดมินแอดมินใส่เน็ตอันนี้ค่ะ
แอดมินใช้เน็ต เอ เอส ครับ
โอ้ไหวใช่ไหม
เอ เอส แรงอยู่
แต่ว่า
ชัดไหมครับ พี่น้องชัดไหมครับดีแท็กเหรออ๋อมันมัน
แม่งกัด
จาก hotspot ถ้าปล่อยจาก hotspot มันจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่
แมงหลายมากครับพี่น้องวันนี้
ลูกสาวตลอดจ้าขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับนี่หลาตาฮักคือเกาจ้าคิดฮอดคิดฮอดครับไม่อยาก
ดี
ถือไว้ให้
กระเป๋าหมาน
คนอีหยังดากโตด
พี่บอลหันดากให้อุ๋งอิง
สองมาเสี่ยอาร์มรีบมาเลยคนถามหาเยอะเลยเนี่ย
ดักต้นคืออะไรอ่ะ มันเป็นยังไง
ดากหงอน
พัทยาชัดเจนครับเสี่ยอาร์มมามาเลยมาเลยมาเลย
หอดไกลหอดไปอีกจักโลเอา
อีกกี่กิโลเสี่ยอาร์ม
ฝ่ามาแน่พี่เอ็มกินฮอดแล้ว
เออพี่เอ็มคิดฮอดแล้วเนี่ย
เออ มาเด้ออามเอ้ย
ต้องเสี่ยเสี่ยเอ็มบอกว่าจะจุดธูปเรียกแล้วเนี่ย
พอนอนตาสายเวลาบอก
พี่นนท์
ใช้ใช่อีก
พี่นนท์พี่นนท์
เป็นนนไหนนี่บ่นี่ไปบ่ครับมื้ออื่นนี่
ไปไหนครับ
อัดเสียงดิ
โอ้พรุ่งนี้แล้วใช่ไหม
ใช่แล้วพรุ่งนี้แล้ว
ใส่ที่ไหน
ว่าห่างจากงานมื้ออื่นสี่สิบโลว่าซั่น
โอ้ ไปตัว
ไปไปครับ
ส่วนคอน
ไปเอ่อไปออนดัวหน้าห้านแต่มื้อนี้นี่แม่งแม่ง
ที่ไหน
สำหรับคลิปนี้
ห้องใครโอ้ไปเซ็นซาวร้อยเอ็ด
ด้วย
ที่ใช้เสียงเร็วเอียงก่อนเอียงก่อน
บัตรหนึ่งร้อยบาทครับ
พอนนท์สวัสดีครับพอนนท์สวัสดี
มาใช้ใช้เงินเด็ก
บัตรหนึ่งร้อยบาท
โจเดี๋ยวว่าไหนครบเดี๋ยวตามไป
มันบอกไอ้เสื้อไผ่กี่ร้อย
เออ
มันหูแล้วไม่นอน
แม่นสั่งวัดซอยกันครับพี่น้องบัตรหนึ่งร้อยบาทครับเอาบุญไปน้ำฟัง
กิโลอ่ะตัวเอกร้อยไปพุ่นอ่ะ
พี่นิกกี้สวัสดีครับ
พี่นิกกี้สวัสดีครับ คอยหักนะครับได้เสียงอื่นแต่ว่าวันที่สิบแปดนี้จะปล่อยของพี่บิวนะ
เอ้า อีหยังนี่
ระดับซ้อไหม
เอาซ้อ ซ้อคือมาแต่งตัวจังซี่หม่องนี้นี่
อยากติดเหลืองไหม
ไม่ติดหรอกไม่เห็นหัว
มั่นใจอยากติดไหม
อย่าว่าเด้อผมทายหมูหันวังแรงนี่ติดเหลืองนี่
แล้วจะไปทายเป็นหมู
แม่นบ่
ทารุณกรรมสัตว์
โอ้ยตายแล้วติดเหลืองใจวายเลย
ปล่อยแล้วช่องเจ้า
บ่
เอาแดงได้ไหม
นี่เด้อ <laughs> ซ้อกุ้ง
ไม่ได้เลย
เออหมูเนี่ยผมเพิ่งเจอแล้วนี่
เอาไปยกยอดไป วันที่หนึ่งนะครับ
ไปหาซื้อโคมมาปล่อยไปเอาไป
มันอึดเบียกอึดงานเป็นนาที
ผู้ไหนเห็นบ่
ซื้อข้าวกินนี่
เดี๋ยวๆแม่งมันไหนขั้นไหม สอกุ้ง
เป็นผู้กันหลายเด้เกือบพันด้วยกันเด้ สุดยอดเลยมือนี้เนาะ
โอ้ยเดี๋ยวมา
โอ้คลิปนี้บ่ค่อยได้เว้าเลยพี่น้อง ไปเดี๋ยวผมสิย่างไปอัพคลิปให้พี่น้องเบิ่งได้บ่นี่ อยู่เอ่อ ศาลาวัดอยู่ศาลาวัดครับ พอดีมี Wi-Fi อยู่นั่นเนาะ ไปครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจน อืม พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ เดี๋ยวพี่น้องเห็นพระจันทร์บ่ครับมื้อนี้พระจันทร์งามแฮงเต็มดวงเลยโอเคครับพี่น้องพบกันใหม่ครับผม